ท่านสาธุชนทั้งหลายท่านผู้รู้ได้พูดไว้ว่าโลกนี้คือโรงละครใหญ่พวกเราไซที่เกิดมาต่างก็มาเล่นละครพอเล่นจบบทที่เขากำหนดให้ก็ต้องเข้าโรงคือลาโลกไป บทบาทที่ถูกกำหนดให้แสดงนั้นแตกต่างกันผู้กำกับการแสดงละครชีวิตคือกรรม เป็นผู้บงการพระบรมศาสดาจารย์จึงตรัสไว้ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตวโลกย่อมเป็นไปตามกรรมบางคนพ่อเป็นชาวสวนแม่เป็นชาวสวนแต่ลูกเป็นนายกรัฐมนตรี บางคนพ่อแม่เป็น แม่ค้าพ่อค้า ลูกเป็นนายแพทย์เป็นนายทหารเป็นนายตำรวจหรือพ่อแม่อ่านหนังสือไม่ได้ลูกเป็นอาจารย์สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยข้อนี้แล้วแต่กรรมเป็นผู้ลิขิตวิถีชีวิตของแต่ละบุคคลให้เป็นไปตามกรรมที่ตัวกระทำใครจะฝืนกรรมล่วงกรรมไม่ได้เพราะกรรมโยนิเรามีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมทายาโทเรามีกรรมเป็นทายาท คือเราทำกรรมอันใดไว้ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นเมื่อกรรมเป็นผู้กำหนดให้เรามาแสดงละครชีวิตแล้วเราก็แสดงบทนั้นเต็มความสามารถเช่นกรรมบงการให้เรามาเป็นตำรวจมีหน้าที่รักษากฎหมายมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรก็ทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดอย่าไปทำนอกบทเช่นเป็นผู้ทำผิดกฎหมายเป็นผู้ทำลายกฎหมายเสียเองล่วงละเมิดกฎหมายเสียเองแทนที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนพลเมืองกลับไปกดขี่ข่มเหงราษฎรรีดนาทาเร่นราษฎรบำบัดสุขบำรุงทุกข์ให้ราษฎรอย่างนี้ถือว่าผิดหน้าที่ ทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนรวนเร ไม่บังควรทำคือไม่เล่นนอกบท ส่วนประชาชนมีหน้าที่ทำมาหากินโดยซื่อสัตย์สุจริต และทำหน้าที่เป็นผู้เสียภาษีอากรบำรุงรัฐบาลไม่เอาเปรียบรัฐบาลไม่โกงรัฐบาลเสียภาษีตามความเป็นจริงเรียกว่าเล่นละครตามบทไม่นอกบทข้าราชการทุกคน ทุกแผนกทุกกรมทุกกองทำหน้าที่เป็นกลไกของรัฐต้องเป็นกลไกที่มีสมรรถนะสูง จากทุกตัวเคลื่อนไหว ในหน้าที่ การพัฒนาประเทศก็เป็นไปด้วยดีเพราะทุกคนเล่นอยู่ในบท ครูบาอาจารย์ทำหน้าที่เป็นผู้บอกผู้สอนทำหน้าที่แนะนำก็ต้องบอกต้องสอนแนะนำแก่เรื่องดีๆไม่บอกไม่สอนไม่แนะนำในเรื่องเลวๆคือไม่เล่นนอกบทใครถูกสั่งให้เล่นบทใดเล่นบทนั้นให้ดีที่สุดไม่นอกบทเล่นตามบทเล่นในบทละครก็สนุก การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็จะมีแต่ความสุข มีแต่ความสนุกและความสบาย ขอให้ท่านดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมเป็นประทีปส่องชีวิต